มาดูเรื่องของการดูแลสุขภาพให้กับประชาชนบ้างนะครับ ทางด้านวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขาจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้เทคโนโลยีแบบแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ เพื่อจะมาจัดการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง โดยเขาตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะพัฒนาระบบให้การให้บริการเนี่ยมันเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายแบบไร้รอยต่อ แล้วจะได้ทำให้ประชาชนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเข้าสู่เข้าถึงการรักษาได้ตั้งแต่เป็นระยะแรกๆเลยนะครับโครงการนี้เป็นโครงการพัฒนาต้นแบบศูนย์ความเป็นเลิศด้านบริการโรคมะเร็งอย่างครบวงจร ก็มีตัวแทนประชาชนจากพื้นที่เขตหลักสี่มาเข้าร่วมด้วยนะครับ ทางด้านคุณอรพันธ์โตสิงห์รองรองคณบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและวิเทศสัมพันธ์ วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็บอกว่า กิจกรรมวันนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจะระดมความคิดเห็นกันครับ เพื่อจะมาวางแผนกำหนดรูปแบบการรักษาโรคมะเร็งแบบครบวงจรให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ระยะแรกของการเป็นโรค แล้วก็ได้รับการรักษาต่อเนื่องไป โดยเขาเอาแอปพลิเคชันเข้ามาเก็บข้อมูล แล้วก็เอาองค์ความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อ อย่างทางด้านคุณบุญยรัตน์พูดดีตัวแทนจากชุมชนการเคหะทุ่งสองห้อง ที่เข้ารับการอบรมก็บอกว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยช่วยให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว และช่วยให้ผู้ป่วยปฏิบัติตัวได้ถูกต้องด้วยครับ
ถ้าเราได้ใช้ตัวนี้เราสามารถที่จะเข้าถึงทางการแพทย์ได้ไวกว่า คือหนึ่งเราสามารถสอบถามเข้าไปในนี้ได้เลยว่าส่วนเรามีประวัติส่วนตัวของเราอยู่แล้ว สามารถอย่างถ้าเรามีการรักษาอยู่ ก็จะถามอาการเราเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นตอนนี้ อย่างสมมติว่าถ้าเราไปรักษายาฉีดยามา แล้วเรามีอาการเป็นอย่างนี้ ถามคุณหมอว่าคุณหมอเราจะต้องทำยังไงปฏิบัติตัวยังไง ขั้นตอนแรกเลยคือ มันลดระยะเวลาการเดินทาง ไม่ต้องเข้าไปจอแจ ไม่ต้องเข้าไปถึงสถานที่เลย เราสามารถพูดคุยกับปรึกษากับทางทางในแอปพลิเคชันนี้ได้เลย
สำหรับการอบรมในวันนี้เขาจะติดตามผลอย่างต่อเนื่องไปอีกหนึ่งปีครับเพื่อจะเก็บฐานข้อมูลของผู้ป่วยในอนาคตเขาจะขยายกลุ่มผู้ใช้บริการให้ครอบคลุมไปอีกหลายชุมชนด้วยครับ